นะครับ ก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมดนซ่า ใน Minecraft พี อี ศูนย์จุด สิบห้าจุดเก้าศูนย์ หรือเรียกว่า Minecraft พี อี ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ บิล หนึ่งก็ได้นะครับ โอ้วันนี้แหลกมากเลยครับ วันนี้ผมจะมา พาทุกคนเอาชีวิตรอดใน อี พี หนึ่งกันนะครับ ก่อนอื่นต้องตั้งค่าก่อน โหมดซอมบี้ปานกลาง เปิดโหมดคำสั่ง ปรับให้เรียบร้อย วันนี้ ผมจะ เล่น จน ครบ อี พี หนึ่งครับ เล่นไปเรื่อยๆ อะไรต้องตัดไม้ก่อนนะครับ ตัดไม้ตัดไปเรื่อยๆ ตัดจนหมดป่าเลย ไม่ใช่ครับ ตัดแค่พอใช้ก็พอ เพราะว่ามันเปลืองทรัพยากรไม้ ตอนนี้ผมกำลังตัด รอแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ผมเจอแร่ที่จุดเกิด ผมต้องกลับไปดู และต้องขุดเอามันแน่นอน ไปไหนแล้ว นี่ครับแร่ แร่ของครับแล้วครับ เราต้องใช้ อีโต้ไม้ไปสักก่อน เราจึงจะใช้อีโต้ปูนได้ ปูนกับหินนี่แหละครับ ขุดไป ผมจะขุดเผื่อเตาเผาได้ด้วยไว้นะครับ ผมจะขุดไปเรื่อยๆ จนอีโต้ตัวนี้หมด ถ้าผมไม่ถนัดภาษาอังกฤษยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะบรรยายเป็นภาษาไทยแทน นะครับ ตอนนี้ขุดไม้ได้ เฮ้ยไม่ใช่ขุดปูนได้ เยอะมากละ พอประมาณแล้ว ครับ เตาเผาหนึ่ง ดาบ นี่ ขวาน เสร็จเรียบร้อย ที่ตักดินผมจะไม่เอานะครับ เสร็จแล้ว เราจะไปสร้างบ้านกัน โอ้ มี มีครูสองตัวด้วย ต้องจัดการซะละ โอ้โห แหลกมากเลยครับ ตอนนี้แหลกมาก อาจจะฟันไม่ทันการ ผมใกล้จะได้รองเท้าแล้วนะครับ เหลือหนังสัตว์อีกสองตัว ก็จะได้แล้ว นะครับ แต่ผมจะยังไม่คราบ ผมต้องหาอีกหนึ่งตัว แต่ยังไม่ใช่เวลาครับ ตอนนี้สร้างบ้าน ผมจะสร้างบ้านแบบพออยู่นะครับ สร้างเปลือง โอ้ย ไม้หมด โอเคครับ การสร้างบ้านผมยังทำไม่เสร็จ ต้องรอ อี พี หน้านะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ที่สองสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ